ไม่ชมหรอก
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ YouTube เป็น official ของเขาหรือว่า
กล้วยตากเฮ้ยกล้วยทอด
เป็นของทูวิชั่นอ่ะ
พอกินกล้วยทอด เหมือนเดิมค่ะ ก็ซื้อมาเยอะหนูก็กินเยอะ คนอื่นเขาไม่กินอ่ะ
พรุ่งนี้ต้องสามเป๊ะแล้วนะ
คนอื่นไม่รู้แต่เขาต้องสั่งเป๊ะ มาเซ็กคี
ผมไว้สามปากเปล่านะครับ แต่ก็มาสามประจำ
วันนี้เขาเป็นเด็กอ่ะ วันนี้เขาเป็นเด็ก
ก็มาสามปากเปล่าไงเข้าก็3:20
มันต้องเป็น
หนึ่งนับถือศาสนา
ที่มันลิงก์กับกล้องมันจะง่ายกว่าเยอะ
สองนับสาววันมัน สามมันโน
นี่ search ในเน็ตมีเลย
ปีนี้มาเหรอ
มาแล้ว
จ้า มาแล้วนี่หว่า มาถ่ายเหรอ
ไม่ใช่เราคำขวัญอะไรอ่ะ
นี่แต่แค่นี่
เน็ตบีบให้มันดูด
นอนดึก
แปะดูด
ลูกหยุดลูกหยุดเลยหยุดเลย
คือเจาะ ค่อยเป็นเด็ก
เด็กไงเด็ก
พรุ่งนี้เป็นคนแก่ พรุ่งนี้ตีมอะไรวะ เฮ้ยเมื่อกี้ยังคุยไม่เสร็จเลยอ่ะ เมื่อกี้พรุ่งนี้ตีมอะไรยังคุยกันไม่เสร็จเลย แบตหมดแล้ว
กลับไปหมดแล้ว
เออ
ตื่นสาย หาตัวไม่ได้มือแล้ว มาเร็ว
ไปฟ้าสายไปถ่ายเร็วไปถ่ายกับพี่เนยก่อนเร็ว
ติดมาเลยวะ
เฮ้ยเออแฟนแฟน
มาเร็วให้แม่เข้าไปด้วยอ่ะ
เออ